ผลงานของไอ้ตุ๊กผู้เดียว
เฮ็ดหน้าทั้งหมด
มาเชียร์หน้าทั้งหมดทุกคน ว่าเราหมานอะไรนะ มาทุกคนตัวนี้ก็อยู่เคอๆกันเลย ไงโหดนี่ ป๊า ใหญ่กว่านี้เราไหลครบเอาไม่ได้เมื่อกี้นี่นะ
คน
นี่
แล้ว
กำลังยางมาทุกคน ยางมาดอกปุ๊ดมาเสิร์ฟนึงต่อยลงมาดู
อืมตัวใหญ่
ต่ำๆเลยต่อยลงมาแม่ มือจับเลยคนนี้บ่ได้ย่านคนว่า
นอนนี่ทุกคนมานอนนี่
นี่ทุกคน ไงโหนนี่ ป๊า ใหญ่กว่านี้เราไหลครบเอาไม่ได้เมื่อกี้นี่นะ นี่มาเบิ่งอีกผ่านยังอยู่พะนะ นั่นไหมวะ
นี่ทุกคน
นี่หอนอันนี้มันมีแค่หน้าสองตัว เอ้า นี่ โอ้ย ดินเนี่ยก็ได้เอาเขียดหน้า เห็นเขียดหน้าไงทุกคนดองเท่านี้แหละ
ระวังเด้อ
เดี๋ยวนี่
รับดีๆได้ เด้ทุกคนได้แล้ว
นี่ ดองเข้ามานี่เลยเขียดหน้าเนี่ยโอ้ นี่ทุกคน
นี่ตัวใหญ่อีหลี
ตัวใหญ่มาก
โอ้โห
นี่
ตัวใหญ่
ไป หากเจอเขียดอันนี้ ตัวแรกทุกคนเลย เอิ้นเขียดคือเขียดขาค่ำนี่นะ นี่ ขาเขียดขาเลิงทุกคนเลย นี่คือเขียดของเฮา เขียดหน้าแล้วก็เขียดน้อยนะ สลัดก็มีแต่เขียดหน้าไม่ได้สูก้านเขียดน้อยจ้ะ มาทุกคนตัวนี้ก็อยู่เคอๆกันเลย เขียดหน้าน้อยนะมีแต่เขียดหน้าน้อยทั้งหมด ฮันน่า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  อ๋อเห็นบ่เห็นบ่ นี่
นี่ทุกคน
นี่ สามโตเล่นกันเลย ฮันน่า
มันนอนเป็นหมู่
เห็นบ่เขียดน้อยนะฮันน่า ถ้าเขียดน้อยก็มีอยู่ใดเนาะเฮ้อนี่นะ เหลียวเบิ่งอีดูแม่มันอยู่เคอๆกันอยู่ใด รู้สึกว่ามันสิคือเขียดหน้าทุกคนเลย หาจักแมนจักบ่อที่นี่นะ บางทีก็เป็นตาแมงมุมก็มี เอาเขียดหน้าอะไรได้ เอานะ นี่ แมนอะไรได้แม่ แมนอะไรได้นะ บอก คือตัวละมันสิเป็นตาแมงมุมเลยทุกคนเลย แต่ละโตทุกคน นี่เห็นบอยูนิ้วก้อยนะ โอ้ยขับสิครบได้นะโตน้อยๆแนวนี้นะเครียดหน้าอย่างเงี้ย หมันแต่เครียดหน้าน้อยทุกคนเลย เจอเครียดหน้าน้อยทุกคนเอ้ย น้อยซ้ำนี้ก็เอา เครียดหน้าได้อันนี้นะถึงมันสีน้อยก็เครียดหน้าเด้อทุกคนเลย ได้เครียดหน้าน้อย เสือของอย่างเอาหาข้องไม่เห็น
คนทำเห็นแล้ว
นี่ กำลังยางมาทุกคน ยางมาดอกปุ๊ดมาเสือหนึ่ง
ตัวใหญ่อีหลี
นี่ได้อีแล้ว นี่
ตัวใหญ่ทุกคน สาวแพทย์ผู้การ ในเขตตัวใหญ่
นี่ สาวแม่มได้เขียดอีได้ทุกคน เขียดหน้า <laughs> นี่ค่อยก็ได้คือกันนี่ได้เขียดน้อยอันนี้นะ
เห็นไหม
นี่ก็ได้เขียดหน้าฮะนะเพิ่นยางเอามาให้เบิ่ง คนหมานทุกคนเอ้ยการเขียดหน้าเดินอันเดินสองหรือเดินสามวะ เดินสองเนาะ
หนึ่งสอง
เขียดหน้าเดินสองร่มพัดเย็นจ้อยจ้อยอยู่ทงนะ ก็สีมูบอยู่แบบนี้เนาะ เพิ่นก็สีมูบอยู่แบบนี้ อึบนี่ แม่ม การเขียนหน้าก็ได้เสย ยังแสงตามันทุกคนเอ้ย นี่ โอ้ อะฮักดู
ใหญ่เลย
ยังแสงตามันก็เป็นเสยเขาว่า แสงตาใหญ่ๆสีแดงๆ
เอ้ยทุกคน
เอาฮักบัด แสงตาใหญ่ๆสีแดงๆอะแม่นวะเฮา กันลองเบิ่งก็แม่นอหลีทุกคน อะ ไปถูกเอิ้นว่าการท่ารถเพิ่นหาเลาะการเขียนหน้าทุกคนเอ้ย เฮาก็ขึ้นมาการท่าอยู่เทิง
เออกูก็เห็นกู
คือๆเลยทุกคนเอ้ย
ยานมันได้แค่เอง
โอ้
ต่อยลงมาดู
ตัวนี้ต่ำๆเลย
ต่อยลงมาแม่
ยังบ่ตก ไปแล้วทุกคน นี่ น้องนี่คือมา
ผิด
คุณหมอ
มาตก
เห็นละ
จะไม่ไปไม่เคยทำแล้ว
หาก้อนบินลงมาพันนี้เห็น มันเบอร์มันคือกันแต่แท้ในนอกกับเบอร์มาขอห้าวนะ
จับเอาเลยแม่อย่าให้มันถือตาได้
ไม่แข่งกันสิเป็นประมาณนี้อยู่
โน้มลงมา จับเลยแบบนี้
ไฟละแม่งตัวนั้น
สองตัวนั้นพุ มาตัวนี้
ตัวนี่ตัวที่สอง
มาออกแม่มันสิถือตาได้
ระวังเด้อทุกคนเองคันที่เลยอยู่ไปการมันแข่งกัน ตัวหนึ่งมาหรือสอง
ใช่ไหม ตัวเดียว
มันตกลงมาแล้วทุกคน มือจับเลยคุณนี่บ่ได้ย่านเพิ่นว่า
ตกไม่ได้เห็น
เอาแม่มต่อยอ่ะเออ
เอามือสีอ่ะ แสบมือเลยเห็นไหม
เออหน้าเนาะ
เห็นไหม
หายากได้เพราะว่ามันยังไม่ทันได้เฮาอัน เบอร์มาขอยังทันได้ล่น
แนมแนมเด้อ
นี่ตกแล้วนี่
ใช่เอาโคตร แนมนะคะ
นี่ทุกคน นี่ท้องมันก็สีเป็นสีขาวนั่นนี่เนาะ แมงแข่งกะขั้นมันนั่นตกมันลงดินแล้วก็มันก็มีจะเห็นปะเลยนะทุกคน มันเหนียวเสมือกับมือแดงแล้วแล่น
เป็นสีเดียวกันเลยกับเบอร์ไม้
เอาก้อนโฟม นี่ทุกคน ท้อง
ถ้ามันปิ้นท้อง
ส่วนหลายมันน่ะเห็นแต่ท้องมันเพราะว่ามันเป็นสีขาวเด้ นี่ทุกคนเหนียวเสมือมือแดงเลยเด้นี่